การเข้าวัดหรือศาลเจ้าในญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งมาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็ล้างไอ้ตรงกระบวยที่เราจับเนี่ยค่ะคำนั้นเนี่ยโกเอ็นมันมีความหมายว่าขอพรเทพเจ้านะคะ แล้วก็เขาเชื่อว่ามันเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็กลัวแบบเทพเจ้าจะไม่ได้ยิน ก็เลยตบมือว่าฟังพรของหนูนะ ช่วยมาฟังหนูที อันนี้แหละได้แล้ว โชคดีมาก เมื่อกี้ขอพรว่าให้ถูกลอตเตอรี่จะถูกหรือเปล่านะ ขอให้พบแฟน ขอให้สมหวังในความรักที่เขาจะให้เอาเงินสดนะคะไปล้างน้ำในศาลเจ้าเนาะ แล้วก็ขอพรว่าให้เงินเนี้ยกลับไปแบบเพิ่มขึ้นทวีคูณนะ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักวิธีการเข้าวัดหรือศาลเจ้าในญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งมาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เวลาเรามาศาลเจ้าหรือวัดที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ รวมถึงวิธีการจำแนกระหว่างวัดกับศาลเจ้าแตกต่างกันยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ อย่างแรกเลย เวลาเรามาตามวัดหรือศาลเจ้าเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ที่เนี่ยมันคือวัดหรือศาลเจ้ากันแน่นะ วิธีสังเกตก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นเสาโทริอินะ ซึ่งเป็นเสาแบบนี้เหมือนรูปตัวทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นวัดอะจะไม่มีเสา อันนี้ก็คือเป็นวิธีการจำแนกนะคะศาลเจ้าหรือวัด
วัดเป็นของศาสนาพุทธ ในส่วนของศาลเจ้าเนี่ยเป็นของชินโต แต่จริงๆก็มีหลายนิกายนะคะ แต่บางครั้งบริเวณเดียวกันอาจจะมีทั้งวัดและศาลเจ้าก็ได้นะ อย่างเช่นวัดเซนโซจิหรือวัดโคมแดงแห่งย่านอาซากุสะในโตเกียว ด้านข้างของวัดเซนโซจิเนี่ยก็มีศาลเจ้าชื่อว่าศาลเจ้าอาซากุสะค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมในการแต่งงานของคนญี่ปุ่น บริเวณวัดจะมีพระพุทธรูปและที่ฝังกระดูกของบรรพบุรุษอยู่นะคะ แต่ในส่วนของศาลเจ้าเนี่ยจะไม่มี วัดจะมีกระถางธูปใหญ่ๆกลางลานก่อนถึงอุโบสถใหญ่ แต่ศาลเจ้าไม่มีค่ะ
อย่างตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศาลเจ้าฮิคาวะคาวาโกเอะนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดไซตามะนะคะ อยู่ที่เมืองเก่าคาวาโกเอะนั่นเอง แล้วก็ศาลเจ้านี้เขาก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับขอพรความรักนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ เรื่องอื่นๆเขาก็เด่นดังเหมือนกันไปเลย
ไปเลยครับ เดี๋ยวลองดูคนญี่ปุ่นนะครับ เวลาเขาเข้าออกเขาจะต้องโค้งนะครับ ตรงทางเข้านะ
ออกไป
วิธีที่ถูกต้องนะครับ ก็คือการเคารพ เดี๋ยวดูคนญี่ปุ่นเขาเข้านะ
เสาโทริอิเนาะเวลาเราจะเข้าอ่ะให้เดินชิดซ้ายหรือชิดขวาทางใดทางหนึ่งนะคะแล้วก็มาโค้งหนึ่งที่
ต้องโค้งทีหนึ่งขาออกก็ต้องโค้งทีหนึ่งนะครับ
ใช่ จะไม่ค่อยเดินผ่านตรงกลางเพราะว่าเขาบอกว่าตรงกลางอ่ะเป็นทางเดินของเทพเจ้าค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นช่วงที่เขามีกระดิ่งลมในช่วงหน้าร้อนนะ ฟูลินเรียกว่าฟูลิน่นะครับฟูว่าลมนะ
ใช ฟูรินนะคะ ก็
ลินก็กระดิ่ง
เขาได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวกระดิ่งอ่ะมันไม่ได้ทำจากแก้วนะมันทำมาจากเหล็กแล้วเขาก็บอกว่ามันช่วยปัดเป่าแบบโรคร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในปัจจุบันก็มีการ นำกระดิ่งลมมาติดในช่วงฤดูร้อนเหตุผลก็คือเวลาแบบได้ยินเสียงอ่ะมันก็ดูสดชื่นสดใสเนาะแล้วตามศาลเจ้าหรือว่าตามวัดเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นขาวๆเพื่อให้เราแบบเขียนขอพรนะคะให้แบบโชคดีทางประตูของศาลเจ้าเนาะก็มักจะมีเนี่ยค่ะมีกระบวยแล้วก็มีน้ำนะคะวิธีการก็คือให้เราอ่ะใช้มือขวาจับกระบวย
อืม โอเค
ก็ตักน้ำขึ้นมาก่อนนะคะล้างมือซ้าย ล้างมือซ้ายเหตุผลก็คือชำระ ล้างนะคะความสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วก็มาล้างมือขวา แล้วทีนี้มันเหลือน้ำนิดนึง เราก็เทใส่มือเราก่อนแล้วก็เหมือนกลั้วปากนะ เสร็จแล้ว เราก็ล้างมือที่เรากลั้วนะแล้วก็อาจจะตักน้ำอีกอันนึงแล้วก็ล้างไอ้ตรงกระบวยที่เราจับเนี่ยค่ะแล้วก็คว่ำวางไว้เหมือนเดิมอันนี้ก็คือเป็นการชำระล้างนะคะก่อนไปขอพรเทพเจ้าแต่ทีเนี้ยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะคนก็จะ concern เกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยบางศาลเจ้าอะค่ะเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบท่อน้ำยื่นออกมาแบบไม่ให้ใช้กระบวยนะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกใจแต่ว่าวิธีปฏิบัติก็คือเขาปฏิบัติกันแบบนี้ค่ะ
ที่เห็นตรงนี้นะครับที่เป็นเชือกอย่างขนาดนี้นะแล้วก็มี เหมือนกับสายฟ้านะที่ทำจากกระดาษนะครับ
อืม
อันนี้เขาต้องการบอกว่าแบ่ง เขตแดนโลกกับ เขตแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือเหมือนเป็น เมฆนะครับแล้วก็มีสายฟ้าฟาดมานะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นโบราณนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูนะครับว่ามีใครโค้งเข้าโค้งออกไหมนะแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะที่เข้ามาตอนนี้นะ ลองดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครคำนับนะ คนนี้ก็คำนับนิดนึงนะครับ เด็กคนนี้ก็คำนับนะ ลองดูนะครับเด็กรุ่นใหม่จะคำนับไหมเอ่ย ไม่คำนับแล้วนะเดี๋ยวนี้ คนญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยคำนับแล้วแต่บางที่ส่วนใหญ่ก็ยังคำนับกันอยู่เหมือนเดิมนะ
ใช่ แล้วแต่คน
ใช่ แค่โค้งหัวเฉยๆนะ ไม่มีใครคำนับคนที่คำนับนะ
หลังจากที่เราล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะคะสิ่งที่เราควรต้องเตรียมก็คือเหรียญ5เยนนะเหรียญ5เยนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญที่มีรูตรงกลางนะคะคนญี่ปุ่นน่ะมีความเชื่อว่าเจ้ารูตรงกลางเนี่ยก็คือจะให้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะผ่านออกไปนะคะเหลือแต่สิ่งดีๆไว้กับตัวเรานอกจากนี้นะคะเหรียญ5เยนในมุมมองของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันเสียงอ่านเนาะ5เยนในภาษาญี่ปุ่นก็คือโกเอนนะคะซึ่งคำว่าโกเอนเนี่ยมันก็ไปพ้องเสียงกับ คำอีกคำหนึ่งคันจิเขียนคนละตัวนะคะซึ่งคำนั้นเนี่ยโกเอ็นมันมีความหมายว่าขอพรเทพเจ้านะคะแล้วก็เขาเชื่อว่ามันเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถ้าเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรนะคะที่ศาลเจ้าญี่ปุ่นก็อย่าลืมนำเหรียญ5เยนมานะคะนอกจากนี้ถ้าใครช้อปปิ้งนะแล้วในกระเป๋าเนี่ยมีเหรียญ5เยนเหลืออยู่ก็เก็บเอาไว้เป็นเหมือนแบบเครื่องรางเนาะโชคดีโอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรกันค่ะ วิธีการนะคะสำหรับการขอพรเทพเจ้าญี่ปุ่นนะอย่างบางศาลเจ้ามันจะมีกระดิ่งมีเชือกใช่ไหมคะบางศาลเจ้าก็ไม่มีวิธีการก็คือให้เราอะโยนเหรียญลงไปก่อนแล้วก็สั่นกระดิ่งโค้ง2ครั้งตบมือ2ครั้งขอพรเสร็จครั้งสุดท้ายโค้ง1ครั้ง เหตุผลที่เราต้องปรบมือนะคะก็คนญี่ปุ่นบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมาขอพรกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็กลัวแบบเทพเจ้าจะไม่ได้ยินก็เลยตบมือว่าฟังพรของหนูนะ ช่วยมาฟังหนูทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปขอพรกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆเวลาที่เรามาศาลเจ้าเนาะในญี่ปุ่นก็คือเซียมซีนั่นเองนะคะเซียมซีแต่ละศาลเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นมากน้อยแตกต่างกันนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือวัดเซนโซจินะคะหรือว่าอาซากุสะ แต่ว่าที่เนี่ยที่คาวาโกเอะเซียมซีเขาก็มีจุดขายที่ไม่เหมือนใครเหมือนกันนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นเซียมซีปลาไทยแต่ว่ามี item ใหม่เป็นเซียมซีมันหวานญี่ปุ่น
ขุดมันหวาน
ใช่
มีเครื่องมือขุดให้ด้วย
ใช่นะคะก็อันนี้ก็คือแบบเป็นกิมมิกเนาะเป็น marketing อย่างหนึ่ง
ก็คือเอากลับไปได้เลยนะ
เอากลับไปได้เลยแต่ว่าในคำทำนายอะค่ะถ้ามันไม่ดีเนาะเขาก็จะมีแหลกให้ผูกนอกจากนี้เซียมซีอะเขาก็จะมีแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะอย่างบางทีก็คือถามเรื่องความรักสีชมพูสีฟ้าอันนี้อาจจะแบบผู้หญิงของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยถามหาคู่แบบผูกรักผูกดวงนะคะหรือว่าเซียมซีเด็ก อันนี้เซียมซีความรัก
โอไทมิคุชิ
ใช่ไอไตมิกุจิก็คือแบบอยากพบรักอะไรอย่างเงี้ยอยากพบคนที่อยากพบ
ไอไต
รู้สึกจะมีอีกจุดหนึ่งนะตรงเนี้ย อันนี้เป็นคำทำนาย1ปีนะคะ ก็เรื่องทั่วๆไปไม่ได้แบบว่าเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวไหนๆมาแล้ว วันนี้เราก็มาเซียมซีตกปลาไทยกันนิดนึงนะคะสำหรับปลาไทยเนาะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นแบบเหมือนอาหารมงคลนะคะ ซึ่งคำว่าไทยเนี่ยมันไปพ้องกับโอเมเดไตก็คือที่แปลว่าเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยเหมือน congratulation นะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บหาเหรียญแป๊บนึงตอนนี้ก็ได้เหรียญแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราหยอดลงไปก่อนนะคะ 300แล้วเราก็เลือกเบ็ดนะคะอันนี้เป็นคันเบ็ดนะ เดี๋ยวก่อนเซียมซี <laughs> ขอพรก่อน ความยากมันคือทำยังไงให้มันเกี่ยวอ่ะ มันไม่เหมือนแบบเขย่าไม้นะเขย่าไม้ง่ายมาก อันนี้แหละได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เราก็ตกได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาคันเบ็ดคืนเขาก่อนเนาะ
ปลาเราก็เก็บเป็นที่ระลึกไปได้เลยนะ
ถูก
ยกเว้นจะ ไม่ดีนะโชคไม่ดี
<laughs> ไม่ตัวปลาเราเอากลับไปได้เป็นที่ระลึกแต่หมายถึงว่าตัวเซียมซีอะค่ะ ถ้าดีเราก็เก็บเอาไว้ส่วนใหญ่นะสาวแซ่บอาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์แต่ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวจะไปผูกฝากไว้ที่ศาลเจ้านี้แหละ แล้วก็ไหว้พระขอพรให้เราแบบกลับไปแล้วแบบโชคดี โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยอ้าวอยู่ด้านนี้ ก็โชคดีนะเนี่ยคิจิไดโชคดีมาก เมื่อกี้ขอพรว่าให้ถูกลอตเตอรี่จะถูกหรือเปล่านะ <laughs> ก็คำทำนายอ่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วแบบไม่เข้าใจแนะนำ Google Translate นะคะ ใช้มือถือเราเนาะส่องคำแปล อันนี้ก็คือโชคดีมาก เดี๋ยวสาวแซบขอเก็บกลับเป็นที่ระลึกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ ก็หลังจากที่เราเซียมซีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใบคำทำนายของเราอ่ะเป็นโชคที่ไม่ดีนะคะ เราก็ไม่ต้องเอากลับเนาะ เราก็เอากระดาษเนี่ยมานะคะ แล้วก็พับเป็นแนวยาว แล้วก็ผูกไว้ที่แหลกนะ แบบนี้นะคะ คือบางคนเขาก็ไม่เอาปลากลับเนาะ หรือผูกแค่กระดาษอย่างเดียวก็ได้ ก็คือผูกทิ้งเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ เราจะได้กลับไปแล้วโชคดีค่ะแล้วก็ตามศาลเจ้านะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแผ่นป้ายเอมะเนาะ เป็นแผ่นไม้ให้เราเนี่ยเขียนคำขอพรเอามาแขวนนะคะ ก็แต่ละศาลเจ้าก็จะมีกิมมิคที่แตกต่างกันนะคะ อย่างของคาวาโกเอะเองเนี่ยเขาก็ทำเป็นซุ้มนะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ นี่นะคะ ในตรงนี้นะเขาก็ทำเป็นซุ้มเลย ก็จะมีแผ่นป้ายเอมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะขอให้แบบคลอดลูกปลอดภัย ขอ ให้เจอเนื้อคู่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เนี่ยก็จะมีเยอะแยะมาก หรือบางคนเจอเนื้อคู่แล้ว ก็กลับมา ขอบคุณก็เขียนแผ่นป้ายเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์สำหรับคนท้องในญี่ปุ่นเนาะ ก็แสดงว่าเขามาขอให้แบบคลอดลูกปลอดภัย หรืออันนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเป็นแผ่นป้ายที่เป็นรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ใส่ชุดแต่งงานสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้เขาก็เหมือนมาไหว้ขอบคุณนะคะ ว่าได้คู่รักได้แต่งงานแล้วนะ ถ้าเป็นรูปรถแบบนี้นะคะ มีขี้นกด้วยนะเนี่ย <laughs> ก็คือขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะ แต่ละศาลเจ้าเขาก็จะมีกิมมิคที่แตกต่างกันไปนะคะ รวมถึงขอพรปีใหม่ด้วยนะคะ อย่างอันนี้เมื่อกี้สาวแซ่บพูดถึงขอพรปีใหม่ใช่ไหมคะ ในแต่ละปีเนาะเขาจะมีนักกษัตริย์นะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยปีนักกษัตริย์ก็เหมือนบ้านเราเลย มี 12 นักกษัตริย์นะคะ อย่างปีนี้เป็นปีมังกร เขาก็เอาแผ่นป้ายมังกรเนี่ยแหละ รูปมังกรแล้วก็มาเขียนขอพรค่ะ พูดถึงปีนักกษัตริย์ ปีนักกษัตริย์ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนของไทยทุกอย่าง แต่จะไม่เหมือนอยู่ปีนึงค่ะ ของไทยเราคือปีหมูก็คือปีกุลใช่ไหมคะ แต่ของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นหมูป่าค่ะ ทุกคนก็คือมีเขี้ยว
สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวช่วงหน้าร้อนอย่างสิงหาคมอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเตรียม การแต่งตัวให้ดีนะ เพราะว่ามันอาจจะมีทั้งพายุไต้ฝุ่นเข้าฝนตก อุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนอย่าง 29-30 องศานะ แต่ว่าช่วงที่เรามาบางทีก็ 37 ก็มีนะ
ใช่
ถ้าแดดร้อนๆก็ 38 ก็ต้อง เตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าดีๆครับ
อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแผ่นป้ายเอมะนะที่เรามักจะเห็นตามศาลเจ้านะคะ อันนี้ก็คือคนที่มาเขียนขอพรนะคะเขาเรียกอะไรมีพรสวรรค์ในการวาดภาพนะคะเขาก็มาวาดภาพเขียนแล้วเขาก็อุตส่าห์เขียนคำอวยพรด้วยนะว่าแบบขอให้คำขอทุกที่เขาขอไปเนี่ยของทุกคนเนี่ยเป็นจริงนะคะ น่ารักมากเลย อย่างอันนี้นะคะเป็นแผ่นป้ายเอมะนะคะ ที่ขอพรเกี่ยวกับธุรกิจการค้านะคะ ให้แบบว่าได้กำไรงอกงามนะเป็นรูปต้นไม้แล้วก็มีผลเนี่ยเพียบเลยนะคะ ก็คือผลกำไรนั่นเองค่ะ อย่างแผ่นป้ายนี้นะคะ ก็คือเป็นแผ่นป้ายสำหรับเด็กๆเนาะขอให้เด็กๆปลอดภัย อาจจะแบบว่าเด็กคนนี้แบบไม่ค่อยสบายหรืออะไรแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาเขียนขอพรนะคะ อย่างอันนี้นะคะเป็นแผ่นป้ายนะแบบ เกี่ยวกับเนื้อคู่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีด้ายแดงเนาะคนญี่ปุ่นนะเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าคนเราอ่ะจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ในภพก่อนชาติก่อนเนี่ยก็คือมีการผูกด้ายแดงไว้ที่นิ้วก้อยของกันและกันนะพอมาเกิดในชาตินี้เนี่ยก็แน่นอนก็ต้องดึงเนื้อคู่กลับมานะคะ ในกรณีนี้เนี่ยอย่างสมมติว่าเราแอบชอบใครสักคนอย่างสมมติสาวแซ่บแอบชอบพี่อปลุงสาวแซ่บก็จะมาซื้อแผ่นป้ายเอมะแล้วก็เขียนชื่อพี่อปลุงเนี่ยด้านหลังแผ่นป้ายแล้วก็ขอพรว่าขอให้ฉันสมหวังในความรักกับพี่อปลุงสักทีนะ ให้พี่อปลุงเนี่ยเป็นด้ายแดงอีกข้างนึงของฉันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นกิมมิกเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งฮอตฮิตนะคะที่เวลานักท่องเที่ยวมาหรือแม้แต่คนญี่ปุ่นเองนะคะได้มาเยี่ยมเยือนที่ศาลเจ้าเนี่ยก็จะต้องมาเลือกซื้อเครื่องรางนะคะเอากลับไปซึ่งเครื่องรางในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายความต้องการเนาะอย่างเช่นขอให้สอบผ่านขอให้การแข่งขันชนะขอให้พบแฟนขอให้สมหวังในความรักขอให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองขอให้คลอดลูกปลอดภัยขอให้เด็กๆแข็งแรงรวมถึงขับขี่ปลอดภัยนะคะก็จะมีเยอะมากๆหรือบางคนก็มีแบบบางศาลเจ้าก็มีแบบขอให้หน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถมาเช่าเครื่องรางไปได้นะคะแต่ว่าเครื่องรางญี่ปุ่นเนี่ยโดยมากเขาว่าบอกว่าจะมีอายุ1ปีพอครบรอบ1ปีในช่วงปีใหม่เนาะเขาก็จะเอาเครื่องรางมาคืนที่ศาลเจ้านั้นนะคะแล้วก็ทำการซื้อเครื่องรางใหม่แต่ถ้าในกรณีเราเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่เมืองไทยมันอาจจะไม่สะดวกที่แบบต้องบินมาทุกปีหรือว่าถ้าใครสะดวกก็อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีนะคะมาญี่ปุ่นเพราะอะไรเอาเครื่องรางมาคืนอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเพื่อนๆก็สามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้เป็นคอลเลกชันได้นะคะนอกจากนี้นอกจากเครื่องรางแล้วนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังมีสมุดเขาเรียกว่าโกชูอินนะคะเป็นสมุดเอาไว้สแตมป์ก็คือเป็นเหมือนยันนะคะ ในหนึ่งครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีโกชูอิน1เล่มหรือบางครอบครัวก็อาจจะมีคนละเล่มเนาะเท่าที่สาวแซ่บได้สัมผัสก็คือเพื่อนคนญี่ปุ่นนะคะในบ้านของเขาเนี่ยเขาก็จะมีโกชูอิน1เล่มเวลาใครในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสไปเยือนศาลเจ้าหรือไปวัดนะคะเขาก็จะเอาสมุดโกชูอินเนี้ยไปให้ที่ศาลเจ้าช่วยแบบว่าประทับตาแล้วพอเอากลับมาเขาก็จะไปวางไว้บนหลังตู้บ้างไปวางไว้จุดสูงๆอะค่ะว่าเป็นมงคลแก่ครอบครัวเขานะคะซึ่งโกชูอินเนี่ยเวลาเราไปให้เขาประทับตาไม่ฟรีนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับ ศาลเจ้าเนาะว่าจะเท่าไหร่อะไรยังไง
อันนี้ก็เหมือนกับเราเดินเข้าไปในเขตสวรรค์เลยใช่ไหม
สวงสวรรค์ <chuckles>
เออเขาก็มีความ marketing ดีนะ
ใช่
ให้มีความแบบ ดูเหมือนกับอยู่ในโลกสวรรค์โลกมนุษย์เนี่ยแต่จริงๆมันคือเอามาบรรเทาความร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรา
เป็น
อันนี้เป็นเสาโทริ ไม้ขนาดโบราณนะครับ
ใช่
ใหญ่มากเลย
เสาโทริอิของแต่ละศาลเจ้านะคะเขาก็จะมีตำนานหรือว่ามีประวัติที่แตกต่างกันนะคะอย่างของคาวาโกเอะเนี่ยก็มีอายุหลักร้อยขึ้นนะคะแล้วก็ไม้ที่เขาใช้ทำเนี่ยก็คือเป็นไม้เคยากินะคะหายากนะที่ไม้แบบว่าจะตั้งตรงแบบนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขามีการปกป้องตัวกังหันลมนะเพราะว่าจะมีพายุเข้านะครับ
ค่ะ
ไต้ฝุ่นนั่นเองนะก็เลยมีการห่อไว้นะครับเพื่อไม่ให้มัน
เอาตะข่าย
ปลิวนะ แต่ว่าจริงๆอาจจะสวยมากเลยนะ บังเอิญว่าพรุ่งนี้จะมีไต้ฝุ่นเข้านะ
ใช
โอเค
่
ก็ถ้าใครมีเวลาก็แวะมาที่ไซตามะได้นะครับทวัชชัยของไซตามะนะครับ
ใช่ ฮิคาวะคาวะโกเอะนะคะ
โอเค
ก็อีกหนึ่งกิมมิคนะคะที่เรามักจะพบในศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีจุดที่เหมือนสะเดาะเคราะห์เนาะอย่างบ้านเราอะศาลเจ้าเขาก็จะมีมุมสะเดาะเคราะห์อย่างของศาลเจ้าที่คาวะโกเอะเนี่ยนะคะฮิคาวะเนี่ยเขาก็จะมีจุดสะเดาะเคราะห์เหมือนกันโดยใช้กระดาษนะเป็นรูปคนซึ่งเป็นตัวแทนของเรานี่แหละแล้วก็ไอ้เจ้ากระดาษเนี้ยเอามาปัดเป่านะคะสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าที่เราเจ็บป่วยตามร่างกายนะคะแล้วเขาก็จะมีบทท่องให้เราท่องแล้วก็เอากระดาษไปลอยน้ำเนื่องจากศาลเจ้าเนี้ยเขาชื่อว่าฮิคาวะนะคะ ก็คือน้ำมันบริสุทธิ์ เขาก็มาลอยตรงนี้นะคะส่วนกระดาษเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเป็นมลภาวะนะคะเพราะว่าตัวกระดาษมันย่อยสลายไปเอง จะเห็นว่าน้ำใสมากเลยเห็นปะ
ใส่จนมองไม่เห็นว่ามีรู้ว่ามีน้ำเลยนะรู้ว่าไม่มีน้ำเดี๋ยวไปดูกระดาษกันนะครับที่เขาลอยกันแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
ภายในนะก็จะมีการประดับพวกฟูลินนะครับเป็นกระดิ่งลมนะในช่วงหน้าร้อนเนี่ยญี่ปุ่นมักจะใช้กระดิ่งลมนะครับในการสร้างความ สดชื่นนะครับให้กับบรรยากาศของบ้านนะครับหรือว่าตามศาลเจ้านะ นี่นะครับ ในช่วงหน้าร้อนมักจะมีถ้าเป็นสมัยโชวะหรือสมัยโบราณนะเขาจะมีลุง เข็นรถ
อืม
ไปตามซอยต่างๆ
อืม
เพื่อขายพวกกระดิ่งพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เป็นงานฝีมืออย่างหนึ่งนะที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ
บางศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีกิมมิกเนาะที่เขาจะให้เอาเงินสดนะคะไปล้างน้ำในศาลเจ้าเนาะแล้วก็ขอพรว่าให้เงินเนี้ยกลับไปแบบเพิ่มขึ้นทวีคูณนะคะก็เป็นการขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะก็แต่ละศาลเจ้าอ่ะเขาก็จะมีจุดเด่นว่าแบบไปศาลเจ้านี้ขอพรเรื่องนี้ไปศาลเจ้านั้นขอพรเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองหาข้อมูลดูได้จริงๆอ่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นอ่ะได้ทำเอาไว้หลายศาลเจ้าเลยนะคะเพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปที่พวกเราเคยทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ได้นะคะ
ถ้าจำไม่ผิดนะบางศาลเจ้าก็มีการปาจานปาเมล็ด
อ่ะ
ต่างๆ
ใช
ให้เข้าห่วงบ้างให้เข้าเหมือนเป็นเกมอะนะ
่ ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าที่เราเคยไปอยู่ทางคิวชูนะคะเพื่อนๆก็ไปย้อนดูคลิปคิวชูได้
เกมที่ ใช่ ปาจานเข้าห่วงปาเมล็ดเข้าหิน ล่องหินอะไรเงี้ยนะมีเยอะแยะมากมายแล้วแต่จะคิดค้นกันมานะครับก็เป็นเหมือนกับ
<laughs> จำไม่ได้ ใช่
ความสนุกสนานเล็กๆให้
ใช่จริงๆก็คือ ในส่วนตัวคิดว่าเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนน่ะมาศาลเจ้าเพราะว่าแบบ
อ่า
ในเขาเรียกอะไรอะในปัจจุบันเนาะคนที่แบบ ละเลยหรือว่าอาจจะแบบเป็นคนไม่มีศาสนามากขึ้นนะคะศาลเจ้าก็อยากจะสืบต่อตรงนี้ก็พยายามหา กุศโลบายเอ๊ะทำยังไงดีให้คนมาศาลเจ้าใช่
ให้เด็กๆอยากพาพ่อแม่มาอะไรเงี้ยนะครั่บ
ใช ก็
ก็ลองไปย้อนดูเพราะว่ามันมีกุศโลบายมากมายเลยนะ
มุก ใช่
ที่แบบทำให้การมาศาลเจ้าไม่ได้มาแค่มาไหว้อย่างเดียวนะ
เออไม่ได้น่าเบื่อนะคะ
โอเค ไปดูกันต่อ
อันนี้นะคะที่เราเห็นนะก็มีลักษณะคล้ายๆกับเวทีการแสดงนะคะซึ่งจุดนี้นะคะเขาจะใช้ในการแสดงอาจจะเป็นการละเล่นแบบญี่ปุ่นโบราณหรือว่าเป็นการขับร้องนะคะเป็นสไตล์ของทางศาลเจ้าอะค่ะซึ่งในปีปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแค่ไม่กี่ครั้งช่วงที่ศาลเจ้ามีงานประจำปีนะคะซึ่งสาวแซ่บจำไม่ผิดอะช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะคะสำหรับที่ ฮิคาวะคาวาโกเอะนะคะ
อ่า ใช่ก็แล้วแต่ว่าท้องที่นั้นจะมีเพลงแนวไหนหรือจะมีการใช้เครื่องดนตรีอะไรหรือมีการเต้นแบบไหน
ใช่
ก็หรือว่าการรำก็แล้วแต่นะ
ส่วนใหญ่เป็น traditional เขาก็จะมีสวมหน้ากาก มีแบบการตีกลอง มีเครื่องดนตรีที่
มีขลุ่ยหลักๆนะ
เออใช่
แล้วก็มีการตีกลองแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมาได้ตรงเวลาพอดีก็อาจจะได้ชมกันได้นะครับอันนี้แล้วแต่ว่างานศาลเจ้าเขามีช่วงไหนนะ
ค่ะ อืม
บางทีก็มีช่วงหน้าร้อนบางทีก็มีช่วงหน้าออทัมหรือว่าหน้าหนาวก็มีนะครับโอเค
อืม นี่นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สาวแซ่บอะได้รับคอมเมนต์มาเนาะเพื่อนๆเคยถามว่าเอ๊ะศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นหรือว่าวัดที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่าตามประสบการณ์ยังไม่เคยเจอแบบที่เป็นหยอดฝากแบบนั้นนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบ เออมาเขาเรียกอะไรอะเหมือนสวด ขจัดเคราะห์สะเดาะเคราะห์จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะคะ
อาจจะมีการช่วยเหลือเป็นซองเงินอะไรอย่างนี้นะหรือว่าบางทีเงินที่เข้ามา
ใช่ ใช่
บำรุงทนุบำรุงศาลเจ้าก็มาจากพวกเครื่องราง
เครื่องรางใช่ค่ะ
นะครับเครื่องรางแล้วก็ คือส่วนเงินที่เป็นไหว้ศาลเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็น้อยมากนะแต่ว่าส่วนให่ญ่จะเป็นเงินของเครื่องรางหรือว่ากิมมิคต่างๆ
ใช ใช
ที่เขาอย่างโอมิคุจิอะไรพวกนี้นะก็เป็นเงินที่เข้ามาหล่อเลี้ยงให้เขา
่ ค่ะ
maintain
ใช
ศาลเจ้าให้ดูสะอาดตาให้ดู
่
ไม่ผุพังอะนะก็เหมือนกับแทนที่จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบบ้านเราอะไรเงี้ยนะหรือว่าซื้อกระเบื้องอะไรเงี้ยนะ
สวยงามอืมค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะที่เราจะไปตามศาลเจ้าเรามักจะเจอถังสาเก อย่างเช่นศาลเจ้าเมจินะคะหรือว่าที่คามากุระเนาะก็จะมีกำแพงที่เป็นแบบตั้งด้วยถังสาเกสาเกเหล่านั้นเนี่ยก็คือเป็นสาเกที่คนเนี่ยเอามาถวายศาลเจ้านะคะแล้วก็ศาลเจ้าเขาก็จะเปิดแล้วก็แจกจ่ายบางศาลเจ้าก็คือแจกจ่ายให้คนที่แบบมาร่วมงานที่วัดมาช่วยงานที่วัดอะไรอย่างเงี้ยมา celebrate กันนะคะ
อืม นอกจากคนบุคคลแล้วก็เป็นห้างร้านนะครับ
ใช่
แล้วบางทีเราจะเห็นว่ามีการบริจาคเพื่อสร้างเป็นเสาโทรินะบาง ภูมิภาคเขาจะแบบซื้อเสาเลยนะ
อาใช
เสาแดงแล้วก็จะมีชื่อห้างร้าน
่ อา
หรือ
อันนั้นก็หมายความว่าคือเขามาขอพรแล้วสำเร็จไงเขาก็เลยถวายเสาอย่างเช่นฟูชิมิอินาริที่เกียวโตนะคะก็มาตั้งเสา
อืม ใช่
อืม
บางทีก็ซื้อเป็นตุ๊กตาบ้างบางทีก็ซื้อเป็น่
ใช
สัตว์เป็นแมวบ้างก็แล้วแต่กิมมิคของแต่ละศาลเจ้าไปเลยนะ
อาใช่ ใช่ค่ะ
ศาลเจ้าแมวเราก็เคยเห็นแล้วนะ
ใช่ อย่างที่อาซากุสะเนาะเขาก็จะมีจุดที่ไปขอพรเรื่องเงินใช่ไหมคะ ก็จะเป็นธงสีแดง
อ่า
ก็คือสำเร็จไงธุรกิจแบบ success ใช่
ห้างร้านอ่า
ก็มาปักธง
ใช่
สาวแซ่บเคยพาน้องน้องน้องที่เป็นหมอเนี่ยไป <laughs> น้องบอกว่าถ้าผมสำเร็จผมจะกลับมาปักธงแดงครับอะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
อืม ก็แล้วแต่ศาลเจ้าเนอะ
ใช่
ไปดูวิธีการออกศาลเจ้ากันดีกว่า
ค่ะไป
สำหรับเพื่อนๆที่มาศาลเจ้านะส่วนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำบริการนะครับอย่างที่นี่ก็จะมีจัดแยกไว้ต่างหากนะ แล้วก็มีโซนตกแต่งเอาพวกร้าน รถเข็นรถบรรทุกต่างๆนะร้านรถนะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปมือใหม่หัดมาศาลเจ้านะคะหวังว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของเพื่อนๆในญี่ปุ่นเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังนะคะกันทุกคนเลยวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ